พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
วันนี้ห้าคำนะครับ ถ้าผิด
กลับไปท่องไหม
sit up ด้วยนะครับ
โอ้
ห้าทีอ้าว
กล้ามขึ้นอีกแล้ว
พร้อมห้าคำ
โอเคครับ
อ้าวมาคำแรกคำว่าอ้าวคำแรกคำว่า แฟนพัดลม
แฟนพัดลม F F A N แฟนพัดลม
เก่งมากลูกคำที่สองคำว่า หนู แรดหนู
N
แรดหนู
R A T rat หนู
เก่งมากลูกคำที่สาม map แผนที่
M A P map แผนที
เก่ง่มากลูก
map หรือ map
map ครับ map
map
M A P map
map แผนที่
ต่อไป pen ปากกา
P P A P
เพอเอ็น
H H
เพอ N
P P ก็ P ไง
ก็ P ถูกแล้วแล้วอะไรต่อล่ะ
N
ได้ไหมครับ
ไม่ยอม
อ่าไม่ยอมก็ท่องมาครับ
P E
E ครับถูกต้องครับ
N
N pen
เพนปากกา
อ่าต่อไปครับคำว่าเตียงนอนครับ เตียงคำว่าเตียง
อันนี้คำสุดท้ายเหรอ
คำสุดท้ายครับ
B E N
B E N
อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ B ไม่ใช่ D E N
D E N ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
Bed อะลูก bed
B
B
E
E
A ไม่ใช่ B E D
เอ๊ะถูกแล้ว <laughs> โอเคมาเซ็นชื่อให้แม่เซ็นชื่อให้ถูกต้องครับเก่งมาก
เซน